พี่น้องครับ มีสารพิษรสหวานชนิดหนึ่งที่กำลังทำลายตับของเราอย่างย่อยยับ ยิ่งกว่าการดื่มเหล้าเสียอีก และผู้ร้ายตัวจริงกลับไม่ใช่น้ำตาลอย่างที่เราเข้าใจผิดกันมาตลอดครับ น่าเศร้าใจที่ความพยายามในการดูแลสุขภาพของเรา ด้วยการหันไปเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่แปะฉลากว่า น้ำตาลน้อย หรือสำหรับคนคุมน้ำหนัก กลับกลายเป็นการเปิดประตูต้อนรับศัตรูที่ร้ายกาจกว่าเข้ามาในร่างกายโดยไม่รู้ตัว มันแอบซ่อนตัวอยู่ในน้ำอัดลมเย็นชื่นใจ ขนมคุกกี้กรอบๆ หรือแม้กระทั่งในโยเกิร์ตที่เราเชื่อกันนักหนาว่าดีต่อสุขภาพในวิดีโอนี้ เราจะมาเปิดโปงโฉมหน้าที่แท้จริงของฆาตกรเงียบรายนี้ และเรียนรู้วิธีการอ่านฉลากเพื่อกำจัดมันออกไปจากชีวิตของเราให้สิ้นซาก และแน่นอนครับ ต้องดูให้จบวิดีโอให้ได้ เพราะช่วงท้ายผมมีของขวัญสุดพิเศษมามอบให้ นั่นก็คือคัมภีร์สแกนอาหารพิษ ในรูปแบบไฟล์ พี ดี เอฟ ที่จะเปลี่ยนให้ทุกท่านกลายเป็นผู้บริโภคที่รู้ทัน และปกป้องสุขภาพของทั้งครอบครัวได้ หากพี่น้องรู้สึกว่าเรื่องราวที่เรากำลังจะคุยกันนี้เป็นเรื่องเร่งด่วนและสำคัญ ขอเวลาเพียงหนึ่งวินาที กดไลค์และกดแชร์วิดีโอนี้ออกไปทันทีครับ เพราะนี่อาจเป็นคำเตือนเรื่องสุขภาพที่สำคัญที่สุดที่คนที่คุณรักต้องได้ฟังในวันนี้ ศัตรูที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่นี้ มีชื่อที่ฟังดูเป็นวิทยาศาสตร์ และเหมือนจะไม่มีพิษมีภัยว่า High Fructose Corn Syrup หรือที่เรียกกันสั้นๆว่า HFCS HFCS ฟังเผินๆก็เหมือนจะเป็นแค่น้ำเชื่อมที่ทำจากข้าวโพด ซึ่งเป็นพืชผลทางการเกษตรที่เรารู้จักกันดี แต่ความจริงนั้นซับซ้อนและน่ากลัวกว่านั้นมากครับ มันไม่เหมือนกับน้ำตาลทลายทั่วไปที่เกิดจากโมเลกุลของกลูโคสและฟรุกโตสจับคู่กันตามธรรมชาติ แต่ไฮฟรุกโตสคอร์นไซรัปเป็นผลผลิตจากเทคโนโลยีเคมี ที่นำแป้งข้าวโพดมาผ่านกระบวนการใช้เอนไซม์หลายขั้นตอน เพื่อเปลี่ยนกลูโคสให้กลายเป็นฟรุกโตส กระบวนการนี้ทำให้ได้ของเหลวที่มีรสหวานจัด ราคาถูก และมีความคงตัวสูงมาก จนกลายเป็นส่วนผสมทองคำในอุตสาหกรรมอาหารแปรรูป แต่โครงสร้างที่ไม่เป็นธรรมชาตินี่แหละครับ ที่เปลี่ยนให้มันกลายเป็นระเบิดเวลาทำลายสุขภาพของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับตับของเรา ภัยอันตรายอย่างแรกและน่ากลัวที่สุด ก็คือวิธีที่มันเปลี่ยนตับของเราให้กลายเป็นโรงงานผลิตไขมันที่เดินเครื่องตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง น่ากลัวใช่ไหมครับ เวลาเราทานน้ำตาลปกติ ร่างกายจะมีกลไกที่ซับซ้อนในการควบคุมและใช้พลังงานจากทั้งกลูโคสและฟรุกโตส แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราสาดฟรุกโตสในปริมาณมหาศาลจากน้ำเชื่อมข้าวโพดเข้าไป ภาระทั้งหมดจะถูกโยนไปที่ตับเพียงอวัยวะเดียว ตับของเราซึ่งถูกออกแบบมาให้จัดการกับฟรุกโตสปริมาณน้อยๆจากผลไม้ตามธรรมชาติ ก็ต้องมารับงานเกินกำลัง ลองนึกภาพโรงงานกำจัดขยะที่จู่ๆก็มีขยะถูกเทเข้ามามากกว่ากำลังการผลิตนับร้อยเท่า อะไรจะเกิดขึ้นครับ ระบบทั้งหมดจะติดขัดล้มเหลว และโรงงานทั้งโรงงานก็จะกลายเป็นกองขยะเสียเอง ตับของเราก็ไม่ต่างกันครับ เมื่อมันได้รับฟรุกโตสเกินขนาด มันไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเปลี่ยนส่วนเกินทั้งหมดให้กลายเป็นไขมัน ไขมันเหล่านี้จะพอกพูนอยู่ที่ตับโดยตรง ก่อให้เกิดภาวะไขมันพอกตับชนิดที่ไม่ได้เกิดจากแอลกอฮอล์ ซึ่งเป็นโรคที่กำลังระบาดน่าเป็นห่วงอย่างยิ่งในปัจจุบัน มีงานวิจัยหลายชิ้นจากสถาบันสุขภาพที่น่าเชื่อถือทั่วโลกชี้ตรงกันว่า การบริโภคไฮฟรุกโตสคอร์นไซรัปเป็นประจำ คือหนึ่งในปัจจัยเสี่ยงหลักของโรคนี้ และอาจน่ากังวลกว่าการดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณที่พอเหมาะเสียอีก หากปล่อยทิ้งไว้นานวันเข้า ภาวะไขมันพอกตับก็จะพัฒนาไปสู่โรคตับแข็ง และน่ากลัวที่สุดคือมะเร็งตับ ซึ่งก็เปรียบเสมือนคำพิพากษาประหารชีวิตอย่างเงียบๆนั่นเอง ลำดับต่อมา เรามาพูดถึงฝันร้ายของทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มผู้สูงวัยนั่นก็คือโรคเบาหวานชนิดที่สอง เรามักจะคิดกันว่ามีเพียงน้ำตาลเท่านั้นที่ทำให้น้ำตาลในเลือดสูงและก่อให้เกิดโรคเบาหวาน แต่เจ้าไฮฟรุกโตสคอร์นไซรัปนั้นเป็นผู้บงการที่แนบเนียนยิ่งกว่า การรับฟรุกโตสปริมาณมากเกินไป จะกระตุ้นให้เกิดภาวะที่เรียกว่าการดื้อต่ออินซูลิน อินซูลินคือฮอร์โมนสำคัญที่ทำหน้าที่เหมือนกุญแจไขประตู ให้เซลล์ต่างๆนำน้ำตาลในเลือดไปใช้เป็นพลังงาน เมื่อเกิดภาวะดื้อต่ออินซูลิน เซลล์ของเราจะเมินเฉยต่อสัญญาณจากอินซูลิน ทำให้น้ำตาลไม่สามารถเข้าสู่เซลล์ได้ และลอยวนอยู่ในกระแสเลือด ก่อให้เกิดภาวะน้ำตาลในเลือดสูงเรื้อรัง สิ่งนี้ไม่เพียงนำไปสู่โรคเบาหวานชนิดที่สองโดยตรงเท่านั้น แต่ยังลากจูงปัญหาด้านระบบเผาผลาญอื่นๆ ตามมาเป็นขบวน กลายเป็นวงจรของโรคภัยไข้เจ็บที่ไม่มีทางออก มันเหมือนกับสถานการณ์ที่คุณมีกุญแจเข้าบ้านอยู่ในมือ แต่แม่กุญแจที่ประตูบ้านกลับพังไปแล้ว ต่อให้คุณมีกุญแจเป็นร้อยดอก คุณก็ยังเข้าบ้านไม่ได้อยู่ดี ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นครับ สารให้ความหวานชนิดนี้เนี่ยยังเป็นตัวจุดชนวนเพลิงอักเสบที่คุกกรุ่นอยู่เงียบๆภายในร่างกายของเรา นั่นก็คือภาวะการอักเสบเรื้อรัง การอักเสบเป็นปฏิกิริยาตามธรรมชาติของร่างกาย เพื่อต่อสู้กับการติดเชื้อหรืออาการบาดเจ็บ แต่เมื่อไหร่ที่การอักเสบดำเนินไปอย่างต่อเนื่องในระดับต่ำๆ มันจะกลายเป็นนักทำลายล้างใต้ดิน ที่คอยโจมตีเนื้อเยื่อ และอวัยวะที่แข็งแรงของเรา กระบวนการเผาผลาญฟรุกโตสส่วนเกินในตับ จะสร้างของเสียที่เป็นพิษขึ้นมา ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือกรดยูริก ตัวการสำคัญที่กระตุ้นการอักเสบอย่างรุนแรง ภาวะอักเสบเรื้อรังที่สูงขึ้นนี้มีความเชื่อมโยงโดยตรงกับสารพัดโรคของผู้สูงวัย ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือด ภาวะหลอดเลือดแดงแข็ง โรคข้ออักเสบ หรือแม้กระทั่งโรคความเสื่อมของระบบประสาทอย่างอัลไซเมอร์ น้ำอัดลมทุกแก้ว ขนมทุกชิ้นที่เราบริโภคเข้าไป ก็เปรียบเสมือนการเติมเชื้อไฟให้เพลิงที่กำลังเผาผลาญสุขภาพของเราจากภายในให้โหมกระหน่ำรุนแรงยิ่งขึ้น และกับดักสุดท้ายที่แยบยลที่สุดของมันก็คือ การหลอกลวงสมองและระบบฮอร์โมนที่ควบคุมความหิวความอิ่มของเราครับ ฟรุกโตสไม่เหมือนกับกลูโคส มันไม่กระตุ้นการหลั่งอินซูลินและเลปติน ซึ่งเป็นสองฮอร์โมนสำคัญที่ส่งสัญญาณไปบอกสมองว่าเราอิ่มแล้ว ในขณะเดียวกันมันกลับไม่ไปลดระดับของฮอร์โมนเกรลิน หรือฮอร์โมนแห่งความหิวนั่นเอง ผลลัพธ์คืออะไรครับ เราดื่มน้ำอัดลมหนึ่งขวดได้รับแคลอรี่ที่ว่างเปล่าเข้าไปมหาศาล แต่สมองกลับไม่เคยได้รับสัญญาณว่าอิ่มเลย เรายังคงรู้สึกหิวและอยากอาหารต่อไปเรื่อยๆ นำไปสู่วงจรอุบาทของการกินมากเกินไป และน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นอย่างควบคุมไม่ได้ นี่คือเหตุผลที่ผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการขนานนามไฮฟรุกโตสคอร์นไซรัปว่าเป็นหนึ่งในตัวการสำคัญที่อยู่เบื้องหลังการระบาดของโรคอ้วนทั่วโลก มันไม่ได้แค่ให้แคลอรี่ แต่มันแฮ็กเข้าระบบชีวภาพของเรา ทำให้เราสูญเสียการควบคุมความอยากอาหารของตัวเองไปโดยสิ้นเชิง คนไข้ท่านหนึ่งเคยเล่าให้ผมฟังว่า เธอพยายามลดน้ำหนักมาหลายปีแต่ไม่เคยสำเร็จเลย ทั้งๆที่ลดข้าวลดน้ำตาลแล้ว จนกระทั่งวันที่เธอได้เรียนรู้วิธีอ่านฉลากและตัดผลิตภัณฑ์ที่มีน้ำเชื่อมข้าวโพดออกไปทั้งหมด น้ำหนักของเธอก็เริ่มลดลงอย่างน่าอัศจรรย์ แล้วเราในฐานะผู้บริโภคที่ชาญฉลาด จะป้องกันตัวเองจากศัตรูที่ซ่อนหน้าตัวนี้ได้อย่างไร คำตอบอยู่ในนิสัยการอ่านฉลากโภชนาการครับ ซึ่งเป็นทักษะสำคัญที่ทุกคนที่ใส่ใจสุขภาพต้องมีติดตัวไว้ ข้อแรกและสำคัญที่สุดเลยก็คือ พลิกไปดูด้านหลังของผลิตภัณฑ์ แล้วมองหาตารางส่วนประกอบครับ อย่าหลงเชื่อคำโฆษณาสวยหรู หรือรูปภาพที่น่ากินบนฉลากด้านหน้าเด็ดขาด ความจริงทั้งหมดซ่อนอยู่ในตัวหนังสือเล็กๆที่ด้านหลังบรรจุภัณฑ์เสมอ โดยปกติแล้ว ผู้ผลิตจะเรียงลำดับส่วนประกอบจากปริมาณมากไปน้อย ดังนั้นหากคุณเห็นชื่อของสารให้ความหวานตัวร้ายนี้ ปรากฏอยู่ในลำดับต้นๆของรายการ ขอให้วางผลิตภัณฑ์นั้นลงทันทีครับ ข้อที่สอง และนี่เป็นเรื่องที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลย คือต้องระวังชื่อเรียกอื่นๆของมันให้ดี อุตสาหกรรมอาหารนั้นเจ้าเล่ห์มากในการซ่อนเร้นการมีอยู่ของไฮฟรุกโตสคอร์นไซรัปโดยการใช้ชื่อเรียกที่แตกต่างกันออกไปเพื่อหลอกลวงผู้บริโภค ขอให้จำชื่อเหล่านี้ไว้ให้ขึ้นใจนะครับ น้ำเชื่อมข้าวโพดชนิดฟรุกโตสสูง High Fructose Corn Syrup High Fructose Corn Syrup HFCS Glucose Fructose Syrup Glucose Fructose Syrup น้ำเชื่อมข้าวโพด หรือ ไอโซกลูโคส ไอโซลูโคส เมื่อไหร่ก็ตามที่เห็นชื่อใดชื่อหนึ่งเหล่านี้บนฉลาก ให้เข้าใจตรงกันว่านั่นคือศัตรูตัวฉกาจที่เรากำลังหลีกเลี่ยง มันสามารถปรากฏตัวได้ในน้ำอัดลม น้ำผลไม้กล่อง ขนมหวาน ซีเรียล อาหารเช้า ซอสปรุงรสต่างๆ อย่างซอสมะเขือเทศ ซอสพริก หรือแม้กระทั่งในอาหารที่ดูเหมือนจะดีต่อสุขภาพอย่างโยเกิร์ตผลไม้หรือขนมปังแผ่นที่ผลิตในโรงงานอุตสาหกรรม เคล็ดลับเล็กๆข้อที่สาม แต่ได้ผลอย่างไม่น่าเชื่อ ก็คือการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่มีรายการส่วนประกอบสั้นที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ มีกฎง่ายๆที่จำได้ขึ้นใจเลยคือ ถ้าส่วนประกอบยาวเป็นหางว่าว และเต็มไปด้วยชื่อทางเคมีที่คุณอ่านไม่ออก มีความเป็นไปได้สูงว่านั่นคืออาหารที่ผ่านการแปรรูปขั้นสูง และไม่เป็นผลดีต่อสุขภาพ พยายามเลือกหาอาหารที่มาจากธรรมชาติให้มากที่สุด หรือผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนประกอบเรียบง่ายและเข้าใจได้ แทนที่จะซื้อน้ำผลไม้กล่อง ให้ทานผลไม้สดๆ แทนที่จะใช้ซอสสำเร็จรูป ลองทำซอสจากมะเขือเทศและสมุนไพรสดๆด้วยตัวเอง การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆในพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ย จะสร้างความแตกต่างอย่างมหาศาลต่อสุขภาพในระยะยาวของคุณครับ และสุดท้ายอย่าหลงเชื่อคำโฆษณาชวนเชื่ออย่างน้ำตาลน้อยหรือเพื่อสุขภาพอย่างเด็ดขาด ผลิตภัณฑ์จำนวนมากที่แปะฉลากว่าน้ำตาลน้อย เป็นเพราะผู้ผลิตเพียงแค่เปลี่ยนจากการใช้น้ำตาลทรายมาเป็นไฮฟรุกโตสคอร์นไซรัปแทนเท่านั้น มันอาจจะมีน้ำตาลซูโครสน้อยลงจริง แต่กลับเต็มไปด้วยสารพิษที่อันตรายยิ่งกว่า ขอให้เราทุกคนเป็นผู้บริโภคที่ตื่นรู้ ตรวจสอบข้อมูลด้วยตัวเองเสมอ แทนที่จะฝากสุขภาพของเราไว้กับคำโฆษณาสวยๆเหล่านั้น ข้อความสำคัญโปรดทราบว่าข้อมูลในวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ความรู้เบื้องต้นเท่านั้น และไม่ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อใช้แทนคำแนะนำทางการแพทย์ การวินิจฉัย หรือการรักษาจากผู้เชี่ยวชาญ โปรดปรึกษาแพทย์ หรือผู้ให้บริการด้านสุขภาพที่มีคุณสมบัติเหมาะสมเสมอสำหรับคำถามใดๆที่คุณอาจมีเกี่ยวกับภาวะทางการแพทย์ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ วันนี้เราได้ร่วมกันกระชากหน้ากากของไฮฟรุกโตสคอร์นไซรัปสารให้ความหวานที่อันตรายยิ่งกว่าน้ำตาล เราได้เข้าใจอย่างลึกซึ้งแล้วว่ามันทำลายต่อแปะผลักเราเข้าใกล้โรคเบาหวานและการอักเสบเรื้อรัง รวมถึงหลอกลวงสมองจนทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นได้อย่างไร ที่สำคัญที่สุด เราได้เรียนรู้ทักษะการอ่านฉลากเพื่อระบุและกำจัดศัตรูตัวนี้ออกจากมื้ออาหารในแต่ละวันของเรา และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ผมจะรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับทุกท่านที่ติดตามชมมาจนถึงวินาทีสุดท้ายนี้แล้วครับ เพื่อรับคัมภีร์สแกนอาหารพิษในรูปแบบไฟล์ พี ดี เอฟ ฟรี ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ทรงคุณค่าอย่างยิ่งในการปกป้องสุขภาพ ขอให้ทุกท่านพิมพ์คอมเมนต์ลงมาใต้คลิปนี้ด้วยประโยคสั้นๆว่าฉันอยากสุขภาพดี ทีมงานของเราจะรวบรวมและส่งของขวัญสุดพิเศษนี้ให้กับทุกท่านที่รักสุขภาพอย่างแท้จริงครับ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้หากเห็นว่าเป็นประโยชน์ กดแชร์ให้กับเพื่อนๆและคนที่คุณรัก และที่สำคัญที่สุดคือกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข้อมูลสุขภาพที่สำคัญในวิดีโอต่อๆไป ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ